ไอ้ยารางวัลก้อนโตไปที่เรียบร้อยทุกคนนะ45,300 ทะลุเป้าไปแล้วนะทุกคนนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Legendary Monkey King นะครับผมเป็นเกมในตำนานเหมือนกันครับเกมโคตรเก่าโคตรเก๋เลยนะฮะไม่มีประวัติเล่นใดๆทั้งสิ้นครับขาวสะอาดขาวเจี๊ยบตั้งแต่มีเกมนี้เข้ามาก็ไม่เคยเล่นอีกเลยนะฮะโอ้โหช่วงนั้นเขาไปติดสาวทำกันหมดเลยนะฮะก็กระแสมาแรงนะทุกคนนะโอเคครับวันนี้บังบอสพกทุนมา500นะขออนุญาตเปิดไปที่ bet ละ30เลยจ้า Let's go คืออะไรได้กระบองทองมาจึ้งไอ้ยา5แถวเลยทุกคนฟาดมาอีกทีเอ้ยเจ๋งดีนะคือแบบฟีเจอร์มันเป็นกระบองมาทุบๆเนี่ยได้อยู่ทุกคนไป scatter เปล่ากลิ่นอายแบบเกมเก่าจริงๆฮะคือแบบเรียกว่าอะไรตัวอักษรการเล่นแล้วก็ฟีเจอร์เนี้ยฮะจึ้งโอ้โหมาจริงสุดยอดโอ้โหฟังไม่รู้เรื่องเลยฮะหมุนฟรี8ครั้งจัดไปใครที่กำลังมองหาเว็บเดิมพันนะทุกคนนะบาลอน88ทางเลือกที่ทุกคนชอบเล่นเล่นที่นี่ไม่มีโกงนะทุกคนบอสอยู่กับเขามานานเล่นได้ก็คือเขาถอนให้แบบเงื่อนไขแบบไม่ยุ่งยากอะทุกคนคือฝากมาเล่นไม่เล่นก็ถอนได้ทุกคนนะเข้าฟีเจอร์ง่ายด้วยฮะไม่เชื่อทุกคนใครที่ติดตามผมจะเห็นนะว่าแบบมันได้จริงๆทุกคนได้ง่ายแต่ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะทุกคนนะฟีเจอร์นี่การันตีออกง่ายจริงๆไปกันต่อโอ้ยอะไรคูณ4เต็มแผงเลยน้ำเต้าครับทุกคนนะรางวัลก้อนโตโอ้เงินรางวัล super mega 2,185 บาทจ้ะโอ้โหสวยครับสวยเกมนี้มังกรลงมาเป็นตัวๆเลยทุกคนจึ้งเขาให้คูณ5อ๋อมันมีตัวคูณนะเพิ่งสังเกตนะทุกคน combo ไปเรื่อยๆเอ้ย combo ไปเรื่อยๆเพื่อเอาตัวคูณนะใช่ใช่ลิ้นพันโอ้โหตายแล้วตายเขานะทุกคนนะโอ้วงรวมติดวายมาสวยงามสุดท้ายแล้วทุกคนจึ้งยาวไปโน่นเลยฮะติดไว้มาอีกยังได้อยู่ยังได้ฮะทุกคนจึ้งเขาให้ยาวไปโน่นฮะโอ้โหทุกคนจบแล้วเงินรางวัล super mega 1,770 บาทสุดยอดครับสุดยอดเกมนี้ภาพสวยจริงเงินรางวัลรวมทั้งหมด 4,539 บาทโอ้โหรับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยฮะราชาวานอนสุดยอดเกมนี้ไปกันต่อทุนเราเพิ่มมาแล้วฮะบังบอสพกทุนมา500นะทุกคนตอนนี้มาเป็น 5,000 ละขออนุญาตกดไปที่ bet 300ฮะ bet 320เอาว่ะจึ้งโอ้โหดูดิเป็นไงที่ผมพูดไหม
老孙来
คือตั้งแต่ผมเล่นกับเขาเนี่ยบาลอน88เนี่ยถือว่ามันมาแบบฟีเจอร์มารัวๆเลยทุกคนแต่ได้ไม่ได้ต้องว่ากันอีกทีนะฮะจึ้งโอ้โหยาวไปโน่นสวยงามหมายแรกสวยงามได้มา1,100โอ้โห โอ้นึกว่าตัววายทุกคนไอ้เราก็ตกใจนะ10แถวแรกโอ้โหไม่มา ทุบไปอีกฮะ จึ้งเขาให้ สวยงาม เก็บคอมโบไปเรื่อยๆฮะตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆ จึ้งเขาให้ เกมนี้รู้สึกว่าคอมโบไหลกว่าบางเกมที่ผมเล่นมาจริงๆนะเพราะว่ามันเรื่อยๆฮะดูดิ จึ๊กโอเคแหมชมไม่ได้ฮะชมแล้วไม่มา ไม่น่าชมเลยเรานะฮะจึ้งเขาให้ โอ้ 4,000 ฮะ ตัวเคมา น้ำเต้าแถวหนึ่ง ไม่มาฮะ เงินรางวัลก้อนโตยังเหลืออีก2หมุนนะทุกคนนะ ไปกันต่อ โอเคได้อยู่เก็บคูณไปเรื่อยๆฮะเอาจนนาทีสุดท้ายอะ ไป ดอกไม้แถวแรกเฮ้ยเจแม่งยังได้เว้ยแจ๋วอะแจ๋วแจ๋ว โอ้ติดวายมาอร่อยเลย จึกจึกจึก โอเคโอ้โหเงินรางวัล super mega มา 16,000 เลยว่ะทุกคนยังเหลือตัวสุดท้ายฮะ สุดท้ายแล้ว จึกจึกจึก ยาวไปโน่นโอ้โหได้มา 12,000 ว่ะ โอ้โห เงินรางวัลไม่กะ ยังไม่รวมนะทุกคน โอเคเงินรางวัลรวมของเรา เงินรางวัลรวม 43,024 บาท โอ้โหทุกคน ใจสั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขออนุญาตปรับไปที่ max bet เลยฮะ bet ละ 2,000 จัดไป จึ้งเขาให้ ยังได้คิวฮะ 5,000 จึ๊กเขาให้ ยังได้อยู่นะฮะทุกคนนะไอ้เจ๋งว่ะ ทุบมาแม่งเจแม่งมาเว้ย ไหลๆเลย โอ้โหเป็นไงทุกคน scatter ต้องมาแหละถ้าไม่มาอายเขานะปูถามละ จึ้งนี่ไงโอ้โหไม่อยากจะคุยทุกคน อยากรู้ว่าเล่นที่ไหนก็ โอ้โหดูลิงก์ข้างล่างนะทุกคนนะ พูดไม่ปากว่าโอ้โหไม่อยากจะคุยว่าแบบ feature มันมาง่ายขนาดไหนนะทุกคนไม่ค่อยอยากจะคุยจริงๆอ่ะดูดิ ใครที่ติดตามผมมาเรื่อยๆจะรู้เลยครับว่า feature เข้าง่ายๆเลย เล่นที่ไหนแล้วแบบเล่นไม่เคยได้ feature ไม่เคยจะตกเลยเนี่ยนะถึงเวลาต้องย้ายละทุกคนนะ โดนต้มต้องย้ายละโอ้โหยาวไปโน่นเลย ดูแป๊บเดียว คูณฟรีจะหมดแล้วยังคูณ2อยู่เลย ตายแล้ว จึ้งเขาให้ หมาแถว3ไม่มายังได้อยู่ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ลุ้น10โอเคไม่มา จึ้งเขาให้ โอ้โห แถว3คิวมาไหมไม่มาอีก หนึ่งแล้วว่ะฟีเจอร์จะหมดแล้วว่ะโอเคได้อยู่จึ้งเขาให้ จึกจึกจึก จึ้งเขาให้ โอ้โห โอ้โห โอ้สุดท้ายแล้วทุกคนนะ โอ้โหเงินรางวัลทั้งหมด 3,000 เอ้ย 30,500 บาท โอ้โหเกือบแสนนะทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวความฝันมันใกล้จะเป็นจริงละ สายจิ้มไป จึ้งเขาให้ วาย3แถว จึ้งเขาให้ โอ้โหยังได้อยู่อีกทุกคนนะ เอมาไม่มา โอ้โหทุกคน สุดยอดนะเกมนี้ อึ้งโหยาวไปโน่น จึ้งเขาให้โอ้ยยังได้เอฮะ กระบองหงอคงมันเจ๋งจัด จึ๊กจึ๊กติดไว้มาอีกยังได้ใช้นะทุกคน โอ้โหวายมาอีกเป็นแผง scatter ไม่ได้ใช้ฮะโอ้โหยาวไปโน่นเลย ติดเจไปอีก combo โคตรไหลเลยทุกคนไหลยิ่งกว่าใน feature อีกอะ ใน feature ไม่ค่อยไหลขนาดนี้นะ โอ้โห ลุ้น scatter จึก จึกจึกจึก โอ้โหลุ้นอีกทีอะลุ้นอีกที ยังได้อยู่นะ จึก โอ้โหโอ้โหยังมาอยู่ทุกคน สุดๆเอาจนนาทีสุดท้ายฮะ ไอ้ยารางวัลก้อนโตเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ 45,300 ทะลุเป้าไปแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห สุดยอดฮะบารอน88เท่านั้นนะชื่อนี้ไม่มีผิดหวังนะทุกคน ใครที่กำลังมองหาเว็บเดิมพันต้องที่นี่เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ